ทุกคนผมเนี่ยแทบจะไม่เชื่อตาตัวเองเลยนะว่าราคามันแพงแบบแพงมากๆนะ 5,000 บ้าง 2,000 บ้างนะครับ 8,000 บ้างอะไรเงี้ย ขายครับเสนอมาได้เลยไม่รู้ราคาตลาดเลิกเล่นนานแล้วในใจอยากจะได้500 ID เนี้ยมันเป็น ID ที่ซื้อต่อมาครับมีโอกาสที่ทางคนที่เขาเป็นคนปั้นรหัสมาเนี่ยจะขอเรียกคืนได้นะครับอะไรอ่ะยูจิสุไคเซ็นปะเนี่ยเอาวะโอ้โหมันจริงเพื่อนๆมาดิมาดิ โอเคครับก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมกอล์ฟอายและนี่คือรายการโกงไหมครับครับใน EP นี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักอีกหนึ่งเกมที่ผมรักครับ PUBG ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยได้เล่นเกม PUBG มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับเล่นมาตั้งแต่สมัยแรกๆเลยแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นสักเท่าไหร่ด้วยแต่คราวนี้เนี่ยผมมีรุ่นพี่ผมคนนึงที่เขาเล่นเกมอยู่แบบเป็นประจำอ่ะเล่นแบบว่าถ้าเกิดคนอื่นเนี่ยจะต้องกลับบ้านไปดื่มเบียร์พี่ผมคนนี้ก็คือต้องกลับบ้านไปเพื่อเล่นเกมแล้วก็พี่ชายผมคนนี้เขาได้บอกมาว่าจริงๆเนี่ยรหัสเกม PUBG เนี่ยมันมีการซื้อขายกันเหมือนกันนะซึ่งผมก็อยู่ในกลุ่ม PUBG นะครับที่มีคนเนี่ยขาย ID เกมกันเยอะมากๆนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยทุกคนผมเนี่ยแทบจะไม่เชื่อตาตัวเองเลยนะว่าราคามันแพงแบบแพงมากๆนะอย่าง ROV เนี่ยเราหาได้ในราคาที่แบบต่ำร้อยใช่ไหมแต่อันนี้คือราคาต่ำๆ 5,000 บ้าง 2,000 บ้างนะครับเห็นปะมันก็คือแบบแพงมากเลย 8,000 บ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเลยคิดว่า PUBG เนี่ยมันไม่น่าจะมีการขาย ID ที่มันแบบถูกๆอ่ะและถามว่าทำไมผมต้องอยากได้ ID ที่มันถูกๆมาใช่ไหมครับหรือผมทำไมอยากจะซื้อ ID มาทำไมเพราะว่าผมเนี่ยจะทำเชื่อมโยงไปถึงคอนเทนต์ถัดไปนั่นก็คือการแฮ็ก map เกม PUBG นั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะไม่ใช้ ID ตัวเองไงเราก็ต้องซื้อรหัสรอไว้ก่อน จนผมได้มาเจอกับเจ้าของ ID นี้ครับเขาเขียนว่าขายครับเสนอมาได้เลยไม่รู้ราคาตลาดเลิกเล่นนานแล้วในใจอยากจะได้500กลางแอดมินกลุ่มเท่านั้นผมก็จะเข้ามาดูตัวละครนะครับซึ่งโอ้โหก็ไม่ใช่เย็นนะเนี่ยไม่ใช่เย็น รู้สึกฉายามก็เยอะอะ skin ปืนก็มีประมาณนึงครับมีประมาณนึงนะสำหรับผมผมก็ไม่รู้ว่ะมีเยอะกว่า ID ผมแน่ๆแล้วรถมีลายด้วยนะอุ้ย อุ้ย อะไรอะยูจิสุไคเซ็นปะเนี่ยเอาว่ะผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะทักไปเลยแล้วกันนะครับปล่อยไปหรือยัง โอเคครับผมก็ทำการทักเขาเลยนะจริงๆเมื่อกี้นี้เขาเพิ่งโพสต์เมื่อเวลาประมาณสัก33นาทีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่าเขาน่าจะยังอยู่พร้อมตอบนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราก็มารอดูกันครับว่าเราจะโดนโกงหรือเปล่านั่นเอง หลังจากที่ผมรอมาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ทำการขอกลางเหมือนเดิมนะ แล้วเขาก็บอกว่า ID ของเขาเนี่ยยกทั้งอีเมลให้หมดเลยนะครับ ราคา 450 บาท ผมจะต้องเสียค่ากลางอีก 100 บาท ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าก็โอเคแหละ ถ้าเราได้รหัสนะอ่ะตรงนี้แอดมินก็ทำการเช็ค ID แบบนานจริงๆนะครับ แล้วก็เขาได้ทำการส่งเป็นวิดีโอมานะครับว่าเขาเข้าเกมแล้วเนี่ยลองไปดูอะไรคร่าวๆให้เราบ้างนะครับ เขาก็บอกให้คนขายเนี่ยส่งรหัสเมลกับรหัสผ่านไปให้แอดมินส่วนตัวก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คนขายเนี่ยก็จะต้องส่งข้อมูลทุกอย่างที่พร้อมเปลี่ยนเลยนะให้ทางแอดมิน ส่วนแอดมินก็จะบอกให้ผมนะครับคือคนซื้อเนี่ยส่งรหัสที่อยากจะเปลี่ยนกับเบอร์มาให้แอดมินที่ส่วนตัวหน่อย ผมก็ทำการส่งไปให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเขาได้ทำการเปลี่ยนรหัสอีเมลนะครับแล้วก็เบอร์ของอีเมลเนี่ยเป็นเบอร์ผมเป็นที่เรียบร้อยนะ ส่วนรหัสทวิตก็เช่นเดียวกันนะครับเขามีขั้นตอนการส่งเรื่องกู้คืน PUBG นะครับวิธีการโดน ID โดนกู้นะครับลองเล่นไปสัก 15 วันแล้วให้ลองทำดู ก็คือเอาง่ายๆว่า ID เนี้ยมันเป็น ID ที่ซื้อต่อมาครับมีโอกาสที่ทางคนที่เขาเป็นคนปั้นรหัสมาเนี่ยจะขอเรียกคืนได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทำการส่งข้อมูลไปแบบนี้ทุกวันเนี่ยมันจะทำการตรวจสอบใหม่ทุกๆ 7 วันครับทำให้ตัวคนขายเนี่ยเขาไม่สามารถยื่นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงได้นั่นเองก็คือตัวเราเหมือนแบบยื่นเรื่องแบบกันมันไว้เรื่อยๆกันไว้เรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเอาจริงวิธีนี้ถูกหรือผิดยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้แล้วกัน ส่วนตัวผมโอเคละเดี๋ยวเราลองไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับ let's go โอ้โหจังหวะนี้ครับก็ใช้ได้ครับ ให้ผมว่าผมน่าจะได้ที่หนึ่งนะเพื่อนนะจูจูสุไคเซ็นน่ะเอาแค่นั้นแหละ สวัสดีครับฟูสวัสดีครับนอนๆครับลงตรงไหนครับอย่าโดนยิงตูดครับ สวัสดีครับไม่มีใครอยากโดนเรายิงเลยเหรอฮัลโหล ว้าวเรามีนกบินข้างๆนะครับเราก็ลงนี่เลยนะ จะบอกว่าเมื่อก่อน PUBG ผมนี่คือระดับสั่งกราฟเลยนะ เขาบอกเกม PUBG เวลาเล่นต้องฟังเสียงนะทุกคน เนี่ยผมเล่นอย่างเงี้ย อุ้ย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 มันซิมกันแล้วมันซิมกันแล้วโอ้โหคนเดินกันเต็มเลยคนอยู่ข้างหน้าคนอยู่ข้างหน้าเฮ้ยมีเสียงเท้ามีเสียงเท้า มีเสียงปืนมีเสียงปืนนะ ไหนวะ เอ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไหนอะเกมตึงๆเลยครับเพื่อนฮะโอ้นกนี่ก็บินอยู่ข้างหัวรำคาญตาเหลือเกินโอ้โหมันจริงเพื่อน มาดิมาดิ มาดิมาดิเอาดิเอาดิเออเอาดิ ฆ่าทั้งหมด1คนนะครับแต่เมื่อกี้ผมซัดแบบตายเลยอะยิงเขาใส่นะครับ มาดิ ตายซะจะชนะละ เอา โอ้ อ่ะเรียบร้อยครับ
ให้ผมว่าผมน่าจะได้ที่หนึ่งนะเพื่อนนะ
ก็รวมๆแล้วก็ถือว่าเก่งอยู่ <laughs> ใช้ได้อยู่อะ โอเค นะครับเอาสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่า ID ที่ผมได้มาเนี่ยถูกหรือแพงยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมไปซื้อ ID อะไรอีกหรืออยากให้ผมไปลองเช่า ID อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนในคลิปหน้าเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวดีๆก่อนเราจะมาลองแฮก map PUBG กันนะครับดูว่าผมจะสามารถทำได้เหมือน RV หรือเปล่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับ EP นี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย